สวัสดีค่ะ พี่ราตรีนะคะ เจอกันอีกแล้ววันนี้ วันนี้เรามาเจอกันที่เอลัทนะคะ เป็นร้านเอเชียนะคะ เราเปิดใหม่ร้าน โยนาโยกานะคะ โยกาอ่าอยู่ถนนสเด ฮันพฤหัสบดีนะคะ เปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะคะ วันศุกร์เปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็น นะคะ แล้วก็วันเสาร์เปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นค่ะ เปิดทุกวันมาใช้บริการกันได้ที่นี่เลยนะคะ ใครมีเงินสดใครต้องการการ์ด หรือว่าใครต้องการส่งเงินกลับเมืองไทย อย่าลืมนะคะ โยกา support by Neema ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ทำวิดีโอนิดนึงค่ะ อันนี้น้องทำงานที่ไหนคะ ตรงนี้มันปะค่ะ มานานหรือยังเอ่ยมาทำงานที่นี่นานหรือยังคะ ห้าเดือนเนาะ เป็นยังไงบ้างอิสราเอล ดี <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวตามพี่มาค่ะ เดี๋ยวพี่พามาดูจุดรับฝากเงินนะคะ อยู่จะอยู่ด้านในนิดนึงนะคะ เดินเข้ามาจนสุดมุมนะคะ อันนี้คือ จุดรับฝากเงินของเรานะคะ มีทั้งคนจีนฟิลิปปินส์คนอินเดียมาที่จุดรับฝากเงินของเราได้เลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่แสนสวยของเรา รอรับบริการอยู่